นี่เดินออกจากวัด สักใหญ่นะครับหลวงพ่อสุโขทัย600-700 ปี โอ้แถวนี้มีสวนเยอะเนาะวินี่ไงทางไปวัดสักน้อย เธอทำไม <laughs> ทางไปวัดสักน้อยวัดร้าง เอ๊ะ เอ๊ะยังไงอ่ะ ทางไป วัดสักน้อย อันนี้คือเขาไปในบ้านเขาหรือว่าไปในสวนหรือว่ายังไงหรือเปล่านี่ ฮะ เอา อ๋อนู่นมันเป็นรถเอามีรถใหญ่อยู่ตรงนู้น เอ๋ ตรงไหนอะ ต้องเดินไปอีก น่าจะอยู่ข้างหน้านู้นแน่เลย วัดสักน้อยร้าง ในนู้นปะ ทุกคนเหมือนจะอยู่ในนู้นแน่เลย ใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เหมือนจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะ เอานี่ไง นี่ไงเขาบอกว่าทางไปวัดสักน้อย <laughs> ยังไงนี่ ยังไงนี่ มันดูอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อเป็นพระอุโบเป็นแบบอุโบสถเหรอวิหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ มันเป็นแบบ แค่ โบราณสถานนี้ปะเฮ้ยนี่ไง มีคนอยู่ด้วย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดสักน้อยนะครับนี่เลย มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จปุ๊บนี่ วัดสักน้อย เดินมา โอ้ สวยมาก เฮ้ยถ้าใครมาเลยนะดีอ่ะ work อยู่นะเนี่ย สวยงาม ดูแบบสวยอ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ไหว้พระนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกของวัดสักน้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปด้านในได้นะ นี่ ไปไหว้พระกัน สาธุ ปิดทอง ปิดทอง เขาปิดทองตรงไหนอะ อ๋อปิดทอง องค์พระได้เลย สาธุสาธุสาธุ เก่ามากเลยอะสาธุ ผมมาไกลมากเลยหลวงพ่อ แล้วกว่าจะมาถึงวัดสักน้อยหลวงพ่อผมเดินไกลมากเลยวันนี้ ถ้าไม่ศรัทธา ในพระพุทธศาสนานี่ ไม่มาแล้วนะเนี่ย เอ้ยติดมือ ไป สาธุ นี่เราไปวัดสักใหญ่มานี่คือวัดสักน้อยนะครับ ก็จะอยู่ไม่ไกลกันมากนะ แต่ก็เดินเข้าป่ามา <laughs> พอสมควร บริเวณด้านใน สาธุ สาธุสาธุสาธุ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เดินย้อนกลับนะครับไปที่ด้านนอกนะ ไปเดินดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เอ๊ะ เราต้องไปทางไหน <laughs> เราต้องไปทางไหนกันดีทางออกอยู่ฝั่งนี้ นะเขาเขียนทางออก เดี๋ยวเดินออกไปด้านนอก คุณลุงวินมอเตอร์ไซค์นี่คือ เครียดแล้วนะลุงจะกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะลุง เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วเนี่ย อ๋อ ต้องเดินไปซอยนี้หรือเปล่า อ๋อนู่นไง เราต้องออกไปซอยนี้